Show time ในวันนี้นะครับจริงๆมันข้ามก็ข้ามได้แหละ แต่ว่าเราเปิดแบบว่าเปิดละลายทองเฉยๆนี้ <laughs> ดูเป็นคนมีเงินเยอะแยะมากมายนะ ไม่ใช่นะ ก็ถ้าจะให้คาดหวังนะ ผมคาดหวังเป็นเวียดแล้วกันนะ ไม่เวียดแล้วกันนะเวียดนี่แหละ เพราะว่าผมเด็กเยอรมันนะครับ ไปเลยกัน เอ้ย ไม่มีสูตรไม่มีสูตรครับ1 2ครับ3 1 2 3 1 2 3ไปครับ ออกเถอะ เฮ้ย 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 มันมาว่ะ เฮ้ย เสื้อนี้ ใครอะเสื้อแดงๆอะใครวะ ในกักโปเหรอ กักโปเฮียมันมา งง งง
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เฮ้ย มีอีกตัวปะเนี่ย ออกเฉย อย่างงี้ มีอีกตัวเปล่า โดดมาอีกทีเฮ้ย มีตัวเดียว เอ้ย มา เฮ้ย เป็นไง ใครแล้วบอกผมข้ามเมื่อกี้ เฮ้ย ไม่แย่ ไม่แย่ แต่ที่แน่ๆผมไม่เกลือแล้วแพ็คเนี้ย ผมเปิดอะใช่ เฮ้ย เดี๋ยวเอาเวียสดีกว่า ผมอยากได้เวียสอะ กดไปเถอะ100ทอง ออกไปครับ เฮ้ย ถ้ามันมานี่ฮากากเลยนะ เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> มาเอากดไปเถอะ แต่ว่าไม่น่าได้แล้วแหละ ผมว่า แต่ถ้าออก3ไอออก2ตัวที่เหลือนี่คือ กากเลยนะ ลองกากเลยนะ โอ้โหยังอึ้งไม่หายอ่ะ 1 2 3ครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่ะ ถ้าได้ก็ดีไป โอ้โหเงียบ <laughs> เงียบจัดจัด เงียบจัดจัด มีเปล่า โอ้โห ไม่เงียบกักเลยวะ เสื้อแบบนี้ ข้ามเลย โอเคก็เราเปิดไปปุ๊บแล้วออกเลยก็ถือว่าโอเคนะ จริงๆก็เฮ้ยไม่ขาดทุนนะ21ตัวเอง แลกกับ Show time 1ตัวไม่เกลือนะ ไม่เกลือนะ